นี่นี่น้ำมันตายที่ปลากระเดือดลูกนี่แต่ปลากระเดือด
นี่บ่นี่นี่ฉันมันเที่ยงยาว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่นะบอเขาไปเห็นมันขึ้นเป็นฝูงนี่
พ้อกันอีกคือเก่านะครับนอก
นี่นั่งให้ตาย
เกษตรก้าวหน้า ห้าจี
ใส่นั่นไงใส่หลอกอยู่ไหลลงเรื่อยๆเลย
เป็น
ไปถึงปลาอัด
ช่องเกษตรรุ่นใหม่มีความหลากหลายนะครับบ่ว่าแต่ทางด้านการ
หน้าเพื่อน
ทำมาหากินนะครับ อาชีพต่างๆเนาะ เอ่อไทยบ้านเฮา บ่ว่าแต่กลุ่มเกษตรอินทรีย์หรือว่า กลุ่มที่ประสบผลสำเร็จ หรือว่ากลุ่มกำลัง กำลังเฮ็ดตะเฮาก็
มันจะบ่พังบ่ไม่ดี
ไปถ่ายทอดนะครับ เพื่อให้พี่น้องตะเฮา ได้เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะอาจจะมีเสียงแค่เข้ามาเนี่ยเด้อครับ เด้อเพิ่นมา เสียเพิ่นมาเสวนากันครับเออเฒ่าแก่บ้านดง ก็ มื้อนี้ได้มาถ่ายเอ่อ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ซึ่งเป็นไผ่เลี้ยงเนาะ เออไผ่เลี้ยงอยู่ เอาแนะนำชื่อเจ้าของเนี่ย
บ้านดงตาทองครับ
เออบ้านดงตาทอง
ครับ
หมู่สิบ ตำบลโพธิ์ศรี
ไปเปิดเอา
อำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็น เอ่อสวนไผ่เลี้ยงนะครับ ที่เพิ่น เอามาปลูกเพื่อใส่นอ ขายนอนะครับ อ่าปลูกปลูกเนื้อที่หลายปานใด
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
ประมาณหนึ่งไร่เพิ่นนะ
สามร้อยห้าสิบ กอ
สามร้อยห้าสิบกอก็สิอยู่ประมาณ หนึ่งไร่เพิ่นขุด เออเพิ่นปลูกปลูกหลายปีแล้วบ่
ปลูกมาเกือบสิบปีแล้วครับ
โอ้ปลูกเมื่อเกือบสิบปีเนาะ
กับผลผลิตก็ตั้งสี่ทุกปีเลย
อ๋อ ตอนนี้เพิ่นมาแปรรูปนะครับ เพิ่นบ่ได้ขาย หนอหนอสดเนาะ เพิ่นขายหนอสด เอามันเอามาแปรรูปเป็น หนอไผ่หนึ่งเนาะ เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังแปรรูปนะครับ โอ้เดี๋ยวความชำนาญการนะเฮ็ดมาหลายปีนะครับ
เฮ็ดมาเป็นสิบปีแล้ว
เออ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่นี่คือการขั้นตอนการเอ่อลอกเปลือกนะครับ นอค่อนข้างที่อยู่ขนาดพอดีพอดีนะครับ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะพอดีแกงเพิ่นว่า เออเพิ่น เพิ่นสิเอาไปหนึ่งนะครับหนึ่งใช้เวลาดนบ่
หนึ่งประมาณ สามสิบนาที
หนึ่งสามสิบนาทีได้ได้ใส่อีหยังบ่การหนึ่ง บ่ได้ใส่หยังเนาะ
บ่ได้มีสารกันบูดบ่ได้ใส่
เออบ่ได้ใส่สารกันบูด
หนึ่งแล้วก็เส้นถุงอะครับเก็บได้เป็นปี
บ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งการการที่เพิ่นบรรจุหีบห่อเนาะ นี่นะครับที่เพิ่นหนึ่งแล้วใส่ถุงไว้นะครับ อ่าถุงละโลเนาะแม่ค้าเนาะ อันครับเพิ่นขายปีกนี่เพิ่นบอกว่าขายกิโล ถุงละสี่สิบบาทนะครับสำหรับพี่น้องท่านใด ได้เบิ่งแล้วนะครับมีความสนใจเนาะต้องการเอาไป เป็นของฝากของตอนหรือว่าไปเฮ็ดไว้เป็นกับข้าวนะ กิโลสี่สิบบาทกันเอาไปขายต่อหรือว่าซื้อจำนวนหลายๆก็พูดคุย ต่อรองราคาหรือว่าเอาไปเป็นของฝากของตอนหรือว่าเอาไป ขายต่อก็มีกำไรนะครับเพิ่นขายถูกแห้งนะพี่น้อง กิโลสี่สิบบาทเนาะ เออ อ่าแม่ค้าบอกไอ้บอกบอกเบอร์โทรเนี่ยมีเบอร์โทรอีหยังเนี่ยพอสิติดต่อได้
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดซื้อจังไหนก็
อรไทยครับ
คุณอรไทยนะครับเสียงโคโคกันเพิ่นกำลังแหวป่าอยู่พี่น้อง <laughs> อาจสิมีเสียงเพิ่น เฮ็ดปลาร้านะครับซึ่งเพิ่นบ่ไอ้หมู่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดปลาร้านำพี่น้องพอดีเพิ่นมี เพิ่นเฮ็ดเอ่อแปรรูปหน่อไผ่ไว้สำหรับหมอสำหรับแกงสำหรับผัดนะครับ เอาไปเฮ็ดกับข้าวได้หลายแบบเนาะ อันนี้อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งหม่องที่เพิ่น แขวนไว้อีกหลายหม่องอยู่ครับหม่องนี้คือกัน เพิ่นบรรจุแล้วเพิ่นก็สิห้อยไว้เพิ่นบอกว่าเก็บได้หลายเดือนนะครับเป็นปี เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่สารกันบูดนะครับ เนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกเป็นคลังเป็นโกดังหม่องเก็บสินค้าเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งนะครับที่เพิ่นเอาไว้ในเฮือนนะครับเพิ่นสิห้อยไว้หม่องใดที่มัน เอ่อเพิ่นเฮ็ดลาวแล้วก็ห้อยไว้นะครับ ตอนนี้เพิ่นบอกว่าช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับสิมีคนมารับไปส่ง นะครับอย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจต้องการ เอาไป เป็นกับข้าวเอาไปแปรรูปเฮ็ดกับข้าวขายหรือว่าสิเอาไปเป็นของฝากของต้อนหรือว่าสิเอาไปขาย อยู่ในร้านขายช่ำอีหยังพวกนี้ก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับตามเบอร์โทร ที่ผม บอกเพิ่นบอกไว้ข้างต้นนะครับคุณอรไทยกำเครื่องเนี่ย พิกัดบ้านดงตัดทองนะครับนี่ก็เป็นการแปรรูปนะครับ หน่อไม้เนาะหน่อไม้ไผ่เลี้ยง นะโดยการหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ซีนสูงไว้นะ ครับนี่ก็เป็นหม่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโรงงานปลาร้าเพิ่นได้หม่องเก็บ วัตถุดิบด้านปลาร้าเพิ่นหมักไว้ในในบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเก่าเนาะ เพิ่นก็ยังมีเอ่อหน่อไม้นะครับที่เพิ่นแพ็คใส่ถุง สองสาม ชั้นนะครับถุงละโล พี่น้อง สวยงามน่ากินนะครับเพิ่นบอกว่าเก็บไว้เป็นเดือนนะครับบ่เสีย นะเพิ่นก็สิเฮ็ดลาวห้อยไว้หลาย ตอนนี้มีหลายอยู่ครับมีหลายเป็นร้อยๆโลนะหลายร้อยโล ผู้ใดสนใจนะครับต้องการเอาไปขายต่อหรือว่า ต้องการเอาไปเป็นของฝากของตอนเนาะหรือว่าสิเอาไป อ่าแปรรูปเป็นกับข้าวขายเนาะ หน่อไม้สดนะครับซึ่งเพิ่นบ่ได้ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็น อ่าเป็นการเฮ็ดแบบอ่าอินทรีย์นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นใส่ปุ๋ย คอกปุ๋ยหมักนะครับหน่อไม้เพิ่นมีทั้งปีนะครับมันปลูกบ่หลายเนาะ ประมาณหนึ่งไร่เพิ่นก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพเสริมนะครับซึ่งบ้านนี้เพิ่นก็เฮ็ดปลาหลาคือกันนะพี่น้องนี่ลึกคือบ้านดงตาดทอง แหล่ง ปลาดะปลาหลาดงแสบนัวนะครับ เนาะ เอ่อมื้อวันก่อนผมก็มาถ่ายของประธานเพิ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นหมักอยู่ในโอ่งนะพี่น้องบ่ได้เบิ่งบ่ได้เน้นนะเน้นหน่อไม้เนาะพื้นนี้เนาะ ฝากไว้นะครับอ่า เกษตรก้าวหน้า ห้าจี ตะเฮานะครับบ่เข้าใจการ หนึ่งหรือว่าการบรรจุถุงอย่างไรนะครับ การแปรรูปผู้ใดมีหน่อไม้นะครับอันนี้คือการถนอมอาหารแบบภูมิปัญญาตะเฮาเนาะ หรือจะเอาไป เก็บไว้กินย่ำที่มันบ่มีนะครับบ่มีหน่อไม้หรือว่าขาดแคลนหาตอนการ ซื้อไปไปบริโภคในครัวเรือนหรือว่าไปขายต่อก็มีกำไรนะครับเพิ่นขาย กิโลละสี่สิบนะครับอย่างดีเลยพี่น้อง นะหรือว่าเพิ่นบอกว่าขายส่งก็สิอยู่ต่ำกว่านี้นะครับซื้อหลายซื้อน้อยพูดคุยกันได้ เอาฝากไว้นะครับเกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดนะครับอ่าจบด้วย อ่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับนึ่งนะ บรรจุถุง พอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อสวัสดีครับ